เหยียบดินด่วน เหยียบดินด่วนแล้ว กลับมาชมกันต่อนะครับ ตี๋เล็กสายมันครับ หนาปึก นี่เป็นภารกิจทำถนนหนทางครับ เพื่อการ เข้าไปกู้รถแบคโฮนะครับ อยู่ข้างในนู่นครับ โบเบ2 คันแล้วก็ รถโม่ปูน แทรกเตอร์คูโบต้าครับ โอ้โห แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 ครับ เคลียร์พื้นที่ โน่นครับจุดหมายครับ ประมาณ100 เมตร จากจุดรถแมคโครจมออกมาจนถึงปากทางครับ เราอยู่กันที่บ้านหนองโบดพัฒนาครับตำบลหนองโบด อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คันต่อไปครับมาแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงดิน หินลูกรัง โอ้โหไม่รอดครับ จัดมาอย่างหนักเลย ตั้งลำใหม่ครับ โหดจริงๆงานนี้ ดูสิรอดไม่รอด มาแล้วครับ โอ้ เทเลยครับ เทออกครึ่งหนึ่ง ไปแล้วครับ โน่นครับมองไปเห็นแต่โกเบ SK 135นะครับ คันแรกคันที่สองก็รถโม่ปูน ข้างหลังนู้นก็โกเบ SK 200ครับ เริ่มต้นเลย ถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์มาแล้วครับ เขาบอกว่ารถบรรทุกทรายติดก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เอารถโม่ปูนครับมาดึง รถโม่ปูนถอยไปเนี่ย เกมไปอีกคันครับเป็นคันที่สอง เอารถไถมาครับ รถไถมาก็เรียบร้อยครับ ติดเป็นคันที่สามครับ คราวนี้เรียกรถแมคโคร มาอีกคันหนึ่งนะครับเป็นเจ้าแคท ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับมาจมอยู่ตรงนี้แหละครับ ยังไม่ทันได้ดึงเลยนะครับเข้ามาก็เรียบร้อย เป็นคันที่สี่ครับ คันที่ห้านี่ โกเบ SK 200ครับมาแล้วก็มาเอาเจ้าแคทขึ้นเอาเจ้าแคทขึ้นแล้วก็ไปเข้าด้านหลังฝั่งนู้นจะไปเอารถโม่ปูน ก็ไปเรียบร้อยอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ5 คัน คราวนี้ก็ เรียก SK 135ครับเข้ามาอีก ก็เรียบร้อยอีกครับ รวมๆแล้วก็ รถบรรทุกทรายรถโม่ปูน รถ ไถ รถแบคโฮแคท แล้วก็รถแบคโฮโกเบ SK 200โกเบ SK 135นะครับ6 คันครับ6 คันแต่ว่าตอนนี้ออกไป ได้3แล้วเหลืออีก3เหลือโกเบ2 คันกับรถโม่ปูน โอ้โห หินก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ คูโบต้าสายโหดครับ <laughs> นี่ครับ ออกมาแล้ว ก้อนเบ้อเริ่มเลย ฝั่งโน้นครับเสี่ยวุฒิดัมซิ่งดินด่วน มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ เสี่ยวุฒินี่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย เหตุการณ์ช่วงแรกๆก็ไปดูที่ช่องดัมซิ่งดินด่วนครับ ส่วนตี๋เล็กสายมันนี่มาที่หลังครับ ลูกลังเปียกไม่พอ เจอหินก้อนใหญ่เข้าไปอีก งานนี้แท็กเตอร์คูโบต้าฮาไม่ไหวแล้วครับ ทีมงานสายแข็งบุรีรัมย์ รถโม่ปูนนี่ของ สายแข็งบุรีรัมย์นี่แหละครับทีมงานปั๊มคนใต้ เหตุการณ์นี้นะครับถ้านับเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกเลยก็คือ รวมถึงวันนี้ครับ4 วันแล้วนะครับ4 วันแล้วสำหรับเหตุการณ์นี้ แต่ว่าเป็นวันแรกนะครับ ของตี๋เล็ก ที่มีโอกาสได้มาบันทึกภาพนะครับ เอาละครับคันต่อไปครับ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ โอ้อยู่เลย อยู่เลยครับ นี่เทเลย
ตอนไหน
ท้องฟ้านี่มืดครึ้มมาแล้วครับ เรียบร้อย ติดลมแล้วครับ ภารกิจการทำถนนเข้าไป เพื่อการกู้รถแบคโฮ อุปสรรคมากมายครับ4 วันทีมงานไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง ดูแล้วนี่ไม่ง่ายเลยครับ ทรหดอดทนสุดๆ โอ้เหม็นยางไหมเลย วันนี้ดินด่วนพร้อมมากครับรองเท้าบูทนี่พร้อมเลย
ถ้ารถดินมาน่าจะประมาณ ว่าไม่ต่ำกว่า
เตรียมตัวลาก ไอเราก็ไม่มีทางเดิน
เปียก ดินเปียก ล้วงลงไปนี่น้ำแตก ไม่แยก
รถไถเกี่ยวสลิงแล้วครับ โอ้ท้องฟ้าก็ดูสิครับมืดครึ้มมา โอ้ล้อหน้าขวางครับ โอ้มันเหวี่ยงใส่ต้นไม้ครับ สลิงมันยาวไปหรือเปล่า ทีมงาน กำลังดูครับ ฝนก็จะมา เอา โยกน้อย เฮ้ครับดินยังไม่หมด ก็เป็นดินหินครับ ดินลูกรังดิน หินก้อนใหญ่ๆเลยนี่หินภูเขา เอา โยกอีก ตอนนี้ เริ่มมีสายฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับ โอ้โหมาแล้วครับฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้หลบฝนก่อนเด้อ เอา ท่ามกลางสายฝนครับ เอาหลบฝนก่อนทีมงาน เอา โอ้ไม่ไหวครับไปแล้วฝนตก ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ